I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it. I don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand.
เบื่อไหมเวลาที่จะซื้อหรือขาย ไอ ดี ทีไรก็โดนโกงทุกที นี่เลยครับเพจแอดมินสั่ง เพ ที เอช ร้านเกมออนไลน์ มีทั้งรหัส RoV และ Free Fire สามารถผ่อนจ่ายได้ด้วยนะครับ ถ้าจะสั่งซื้อหรือดูภาพเพิ่มเติมทักแชทเพจได้เลยนะ รับประกันทุก ไอ ดี ให้ความช่วยเหลือครบวงจร เครดิตเยอะรีวิวมากมาย และก็ระวังคนแอบอ้างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าซื้อแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Best Ryouta ด้วยนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ไบค์กันนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ เซตนี้คือผมจะออกเป็นทารอนมาก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นดาบคีนะ ผมจะยังไม่ออก Bow of Slaughter นะครับผม ไอ้ธนูดูดเลือดนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเราใช้ก่อเกิดไปแล้วเนี่ยผมจะขายก่อเกิดแล้วก็ไปออกเป็นธนูนะครับผม ถ้าเกิด cooldown ก่อเกิดมาเนี่ยก็ขายธนูแล้วก็มาออกก่อเกิดนะครับ ในส่วนของชิ้นสุดท้ายก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นไบร์ทฟาร์มป่าในซีซั่นที่ สิบแปด นี้นะครับไบร์ทเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งกลางเกมถึง late game นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ แต่เราก็สามารถไปปิด fight ได้นะ อย่างเช่นเพื่อนเราบวกกันเงี้ย แล้วเราคิดว่าเราไปเนี่ย แล้วเราได้ assist หรือว่าได้ค่าเนี่ยเราก็ไปนะครับ แต่ถ้าเราไปไม่ทันเนี่ยเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนไม่ได้แย่มากนะ แต่ถ้าเพื่อนแบบแย่มากๆจริงๆ แต่ว่าเราไปแล้วมันก็ยังไม่ไหวเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ฟาร์มแล้วก็ดันป้อมแล้วก็แยกดันเลนนะครับ ไปทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเรารวยนะ พอเรารวยเนี่ยเราก็จะสามารถสู้ใครก็ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill ของไบร์ทนะครับ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ในส่วนของ passive เนี่ยจะทำการตีไกลแล้วก็ตีใกล้นะครับ ถ้าเกิดตีไกลเนี่ยมันจะติดสัญลักษณ์เทพด้วยนะครับผม แล้วถ้าเราเข้าไปตีใกล้ๆเนี่ยมันก็จะได้ความเสียหายจริงนะครับผม ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ ส่วน skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการปาแบบนี้ออกไปนะครับผม แล้วก็ติดสัญลักษณ์นะครับ ถ้าเกิดปาโดนจังๆเนี่ยจะทำให้ติด stun ด้วยนะครับผม แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยนะ แล้วเราก็สามารถบังคับทิศทางได้นะครับผม ถ้าเกิดเราปา skill หนึ่งแล้วเราบังคับอนาล็อกลงล่างเราก็จะสไลด์กลับหลังนะครับ ไอ้ปุ่มบังคับเดินนั่นแหละคือปุ่มไอ้อนาล็อกนะ เราก็เหมือนมันคล้ายๆอารมณ์เหมือนฟลอเรนติโนนะครับผม ส่วน skill สองเนี่ยจะทำการกระโดดเข้าไปแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมประมาณนี้เนาะส่วน ulti เนี่ยจะทำการแปลงร่างเป็นร่าง god นะครับผมร่างร่างเทพนะ ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าแปลง ulti แล้วแล้วเราจะไม่ตายมันสามารถตายได้นะครับผมถ้าเกิดเลือดเราหมดหลอดแล้วเราไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ยเลือดเราก็จะไม่เด้งนะครับแต่ถ้าเราได้ฆ่าเนี่ยเลือดเรามันก็จะเด้งจะเด้งแล้วมันก็จะตายยากมากๆเลยนะครับแต่มันก็สามารถตายได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ฆ่าหรือไม่ได้ตีดูดเลือดนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วในส่วนของ skill โอเคเดี๋ยวผมจะเอามังกรเล็กก่อนนะครับผมลิงอยู่ข้างล่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบตีรีบ burst เลยนะครับ โอเค เหมือนยีเอ้ยไม่ใช่สิเหมือนวันเดอร์จะรอนะแต่ว่าผมไปละ ผมไป tag wave กลางนะครับผมแล้วก็อาจจะไปบวกข้างบนนะเพราะว่าข้างบนมีบวกนะครับ แต่ผมคิดว่าเราไปเลยได้นะจังหวะเนี้ย เหมือนทอนจะโดนนะแต่เขาเห็นเรานะครับผมจาก creep ตรงกลางนะไม่มีคน creep เคลียร์ creep ตรงกลางให้ผมนะไม่งั้นผมอาจจะได้ช็อตนี้ เรายังเล่นเราอาจจะยังฆ่าลิงไม่ได้นะครับถ้าเกิดลิงมีเพื่อนนะแต่ถ้าตัวตัวเนี่ยผมคิดว่าเราสู้ลิงได้นะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็ ฟาร์ม blue ไปก่อนนะครับเพราะว่า blue เราขึ้นมาแล้วนะ ต่อให้เราแบบไปเดินล้อเล่นเนี่ยไบร์ทมันไม่ใช่ตัวที่ไปเดินล้อเล่นนะครับเพราะว่ามันไม่มี skill ทำจังหวะให้เพื่อนอ่ามันมี skill หนึ่งที่ทำจังหวะให้เพื่อนก็จริงนะครับผมแต่ damage ที่ไบร์ทมันจ่ายออกมาเนี่ยมันมันเป็น damage ที่ต้องตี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 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกตัวที่ต้องตีเยอะๆในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยเก่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดเข้าสู่ช่วงกลางเกมถึง late game มาแล้วเนี่ยคือไบร์ทมันจะเก่งมากๆเลยนะ โอเคข้างบนเหมือนจะมีบวก fight ใหญ่นะครับผมก็จะรีบไปช่วยนะครับเพราะว่าคิดว่าเพื่อนเราน่าจะบวกได้นานนะครับ โอเคเราน่าจะได้ทอนนะครับผมสวย อาต้านี่ไม่น่าได้จริงๆผมกะเอาลิงด้วยแต่ว่าลิงมันเข้าลึกไอหมอนี่มันสู้ผมว่ะไอหมอนี่มันสู้ผมว่ะมาดิ ผมตีร่วงหมดอะ <laughs> skill สองผมมันตีเป็น damage จริงไงพวกคือพวกแท้งเนี่ยมันก็โดนนะครับ นี่เห็นป่ะ damage จริงค่อนข้างแรงนะสองร้อย damage จริงเนี่ยจะแรงตามสัญลักษณ์ที่แปะอยู่ตามตัวเขานะมันจะสูงสุดสี่สัญลักษณ์นะครับผมถ้าเกิดครบสี่สัญลักษณ์แล้วเนี่ยจะแรงมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรา เราฟาร์มไปก่อนนะครับเรายังไม่ต้องรีบเล่นอะไรมากมายนะเพราะว่าทีมเราเนี่ยก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากเพราะว่าทีมเราเนี่ยมีตัวต้นเกมถึงสี่ตัวเลยนะครับผมมีผมคนเดียวที่เป็นตัว late game นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเราค่อนข้างที่จะไหวในช่วงต้นเกมนะครับเราก็พยายามเลือกตัวมาดีๆนะครับผมถ้าเกิดเราจะเล่นป่า late game เนี่ยเราก็ต้องดูเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าเพื่อนเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีตัวต้นเกมเยอะไหมถ้ามีตัวต้นเกมเยอะเนี่ยก็เล่นได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเพื่อนเราอ่ะสมมุติว่า carry เป็นทอนนะครับอ่าแล้ว mage เป็นลิเลียน่าอันนี้คือ late ไปสองแล้วนะถ้าเราเลือกไบค์อีกเนี่ยเราค่อนข้างที่จะยากละถ้าเกิดเขาเลือก offlane เป็นโอเมนด้วยนี่คือยิ่งหนักเลยทุกคนทีมเราเนี่ยต้นเกมเนี่ยจะอ่อนแอมากๆเลยนะครับ โอเคชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นทารอนเลยนะเพราะว่าทารอนตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีตัวแท้งถึงสองตัวเลยนะครับผมผมก็จะเล่นทารอนนะ โอเคช็อตนี้เราก็ตีฟรีไปนะครับผมร่วงครับผมแตกไปหนึ่ง ยังไงต่ออีกไหม โดดหาทอนครับผมทอนร่วงซูเปอร์แมนเก็บไปแล้วนะ โอเคช็อตนี้เดี๋ยวเราจริงๆผมอยากเวทว่ะ มาเราเวทเลยแล้วกันทุกคน อุ้ยเกมช็อตนี้เมื่อกี้นี้คือเราเอาเขาหมดอะนะแล้วแบบเขาไม่เขาฆ่าเราไม่ได้เลยนะทอนมาทุกคน stun โอ้โห stun ไม่โดนทอนไม่เป็นไรแต่ทอน flicker ไปแล้วนะ ลิงได้ไหมมาหลอดไม่แทงให้ผมป่ะมาไม่เป็นไรทุกคนผมเอาเอง อุ้ย ยุ่งแล้วทุกคนแต่ผมต้องสู้ว่ะโอ้โหไม่ไหวว่ะทุกคนช็อตเมื่อกี้นี้มันออกไม่ได้นะผมไม่มี skill หนึ่งในการสไลด์ออกนะ มาหลอดเขาไม่เล่นนะทุกคนช็อตเมื่อกี้นี้ที่ได้ป้อมนะผมก็เลยต้องได้แบบได้แล้วเจ็บนะจริงๆคือช็อตเมื่อกี้นี้ยังไงก็ต้องได้นะได้แล้วผมจะไม่ต้องเสีย ulti ด้วยนะแล้วผมจะ ใช้ skill ดึงเนี่ยออกออกออกมาทางซ้ายนะครับผมแต่เมื่อกี้นี้มันไม่มี skill พุ่งไงผมก็เลยต้องกลับมาหามาหลอดเผื่อมาหลอดจะช่วยผมได้นะ ไม่เป็นไรทุกคนอันนี้คือผมกดมาคนเดียวไงเพื่อนก็ไม่ค่อยรู้ใจผมหรอกว่าผมจะทำอะไรนะ <laughs> เหมือนก็เหมือนเราแหละเราก็ไม่รู้ใจเพื่อนนะว่าเพื่อนจะทำอะไรแต่ช็อตเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่ามาหลอดจะเข้านะแต่มาหลอดไม่เข้าไง โอเคไม่เป็นไรทุกคนเราก็มาฟาร์มซ่อมนะ มาดิ ทุบถ่ายมาเพื่อน ไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวเรารอมีทารอนก่อนนะ damage เราถึงจะมานะครับ ซุปเราเล่นหนักไปว่ะทุกคนคือผมออกไปช่วยไม่ได้นะเมื่อกี้เนี่ยคือถ้าเกิดผมออกไปช่วยแล้วลิงมาเนี่ยคือผมจบเหมือนกันนะ ผมก็ต้องแบบ เล่นเอา timing ตัวเองนะครับผม เฮ้ยช็อตนี้เราช่วยเพื่อนได้นะ อาตาไม่น่ารอดทุกคนตีไปเลย จะหนีไปไหนอะเพื่อน เฮ้ยได้ได้อีกแล้วเนี่ยโอ้โหเขา flicker ว่ะทุกคนไอ้เฮ้ยไอ้อาเซนก้านายทำอะไรเนี่ยนายปล่อยมืออะไรเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเอา blue ก่อนนะแล้วเดี๋ยวอาจจะไปตีมังกรใหญ่นะครับผมอาจจะดันป้อมบนนะถ้าเกิดแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามาแพ็คเยอะผมก็อาจจะไม่ไปนะครับผมเดี๋ยวดูอีกทีนะโอเคตอนนี้เราก็รีบฟาร์มไปก่อนนะครับ เก็บมังกรได้เก็บนะ เนี่ยเก็บมังกรได้ฟรีๆเลยนะครับไบร์ทอุ๊ยระวังหน่อยนะทุกคนช็อตนี้ต้องออกมาก่อนนะ ระวังหน่อย โอเค ได้อยู่สวย ผมต้องเข้าวะทุกคน ulti มีนะทุกคนช็อตนี้เล่นถ้าเกิดไอ้นี่ตายผมได้เลือดนะ สวย อุ๊ยเลือดผมจะหมดว่ะผมต้องตีดูดเลือดโอเคสวยครับ เกือบเกือบไม่รอดว่ะทุกคน ป้อมนี้น่าจะเป็นของเราแล้วนะ สวยซูเปอร์แมนเพื่อนทำดีมาก ซูเปอร์แมนนี้เล่นเติมดีนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยคือผมไม่ต้องมาแล้วผมไปฟาร์มแทนซูเปอร์แมนแล้วให้ซูเปอร์แมนแบบมาเล่นเนี่ยป้อมล่างคือก็จะไม่แตกนะครับแต่อันนี้คือผมคิดว่าถ้าเราถ้าผมมาเลยเนี่ยมันก็อาจจะชนะชัวร์กว่านะครับเนี่ยตอนนี้แฮบ้ามันก็เลยทำให้เราแบบเกมเกมนำได้เลยนะ ถ้าเกิดผมไปเล่นป่า off แล้วเอา off แบบมาเดินแล้วผมไปฟาร์มแทน off เนี่ยผมคิดว่า เกมเนี้ยมันไม่ค่อย work นะครับผมในในความคิดผมนะแต่จริงๆแล้วมันเล่นอย่างนั้นนะคือมันก็เล่นได้นะครับผม มันก็ไม่ได้ผิดนะ คือเราก็จะรวยแบบรวยฉีกไปเลยอะป้อมล่างก็ไม่จะไม่แตกได้ไง เอ้ยสวยดิผมตันอย่างงามทุกคน มาดิ โอ้ frame rate ผมตกว่ะทุกคนเครื่องผมร้อนว่ะ ช็อตนี้ผมต้องเป่าพัดลมซะหน่อยนะ โอ้โห กระตุกจัดจัด โอเค มา กระตุกแต่ยังเล่นได้ทุกคน frame rate ผมเริ่มกลับมาแล้วโอเค เครื่องเครื่องเริ่มเย็นแล้วทุกคน คือบางทีเนี่ยคือถ้าผมอัดหน้าจอไปด้วยแล้วผมเล่นเกมไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เครื่องผมร้อนมากๆเลยนะ แล้วช่วงนี้คืออากาศมันก็ร้อนด้วยไงทุกคน <laughs> หนักไปใหญ่ โอเค ตอนนี้คือผมค่อนข้างที่จะเก่งแล้วนะผมผมสู้ลิงได้แล้วนะตอนนี้ผมผมคิดว่าผมสู้ได้ทุกตัวนะเพราะว่าผมมีทารอนแล้วก็มีดาบดาบไอ้ดาบคีแล้วนะ เอ้ย skill ไปไหนวะนะ <laughs> โอเค จริงๆผมสามารถเอา dark ได้แล้วนะแต่ว่าผมอยากไปบวกกับเพื่อนก่อนนะ ผมกลัวว่าเพื่อนผมเล่นสดแล้วทีนี้เพื่อนผมตายดิ มาเพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อนฟาดเข้าไป ulti ต้องมาแล้วทุกคนตีตีเอาอีกเอาอีกโอ้โหไม่หมดว่ะทุกคน เสียดายว่ะเลือดผมไม่เด้งเลยว่ะทุกคน ผมแบบดูดเลือดน้อยไปนะ หรือว่าผม จะต้องใช้เป็น Bow of Slaughter วะทุกคนในชิ้นที่หกนะครับไม่ออกเกาะเกิดนะแต่ผมคิดว่าเกาะเกิดมันน่าจะดีกว่า แต่ผมก็ชอบทารอนนะเพราะว่ามันตีแท้งแรงไงทุกคน แต่เมื่อกี้นี้คือผมรับเยอะไปหน่อยแหละมันก็เลยไม่ไหวนะต่อให้เป็นธนูดูดเลือดผมก็คิดว่าไม่น่าไหวอยู่ดีนะ โอเคช็อตนี้เราตันไปแล้วเราก็ฟาดไปเลยทุกคนโอเคจบนะ โอเค สายเนี่ยคือผมชอบตรงที่มันแบบละลายแผงหน้าเขาได้ไวดีอะ แล้วบวกกับ passive ไอตีใกล้ผมปีกอะคือมันยิ่งหนักเลยทุกคน damage มันจะหนักมากๆอะ แทงก็แบบยืนไม่ไหวเลยนะ โอเค ฟันไปทุกคน เราจริงๆอะผมเปิด dark ได้นะแต่ว่าป้อมล่างเนี่ยเขาเขายังไม่แตกไงผมก็เลยแบบยังไม่เปิดนะเพราะว่ามันคือมันใกล้ป้อมเขามากเลยอะถ้าแต่แต่ถ้าเกิดเราพังป้อมล่างได้แล้วเนี่ยเราก็เปิดได้นะ โอเคช็อตนี้เราเล่นนะ อุ๊ยไอ้นี่มันเรื่องเยอะกว่าทุกคนโอ้โหแต่แบบมาเด้ผมตีโคตรแรงผมตีโคตรแรง เอ้ยผมตีป้อมหมดทุกคนโอ้เปิด ulti ทุกคน ผมว่าผมไม่รอดแน่เลยวะเพราะว่าผมโดน damage จากป้อมมานั่นไงเรียบร้อยโอเคเมื่อกี้เนี่ยคือผมควรเปิด ulti ก่อนแล้วก็ค่อยได้นะครับเลือดผมจะได้เด้งนะครับพลาดจัด โอเคเลนบนเหมือนจะมีบวกนะผมยังไม่ตี dark นะครับถ้าเกิดแบบ ถ้าผมตี dark เพื่อนผมตายหมดก็ไม่คุ้มนะครับผมเราก็ไม่สามารถดันได้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปช่วยนะ เผื่อแบบเผื่อแบบเผื่อชนะ fight แล้วเราอาจจะได้ป้อมบนแล้วเผื่อเผื่อจบบ้านนะทุกคนช็อตนี้ไปตีเลย นี่เห็นปะ เราอาจจะได้ป้อมบนนะผมคิดว่า ตีไป รัวๆวันเดอร์มาว่ะทุกคน ตีโหตีไม่ได้ว่ะ ผมผมกลัวลิงมัน walk เข้ามาด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยผมกลัวแบบกด ulti ไม่ทันแบบโดนต่อซีซีแบบจนตายอ่ะผมก็เลยไม่เอานะ จริงๆมันฝืนตีป้อมได้นะนี่ลิงมานะทุกคน ยิงยิงฟรีนะแล้วก็กระโดดเข้าไปทุกคน โอเคเปิด ulti เลย เลือดเด้งนะ มา มาเลือดเด้งนะโอเค ได้ไหมทอน อืม stun ไม่โดนนะ ถ้าเกิด stun โดนทอนมีสิทธิ์ตายได้นะ โอเค ผมน่าจะต้องเอา dark แล้วแหละช็อตนี้ มา เพราะว่าป้อมล่างเขาไม่อยู่นะ แล้วแบบป่าเขาตายแล้วนะ แล้ววันเดอร์แบบตัวเก่งฝั่งเขาคือก็ตายเหมือนกันนะ สามคนนั้นไม่น่าทำอะไรเราได้ โอเค วิกระโดดใส่ทีสามพันเจ็ดค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะ เฮ้ย เดิน คือเดินผ่านกันไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหม มานี่ มาให้ตีซะดีๆ ไอ้น้อง ฮ่า ไอ้หนุ่ม เพื่อนเองหนีเองก็โดนแฮะ อุ้ย แบต แบตเตือน โอ้โห แล้วแบตผมจะหมดด้วยนี่หว่า ผมว่าแล้วทำไมเครื่องผมร้อน โอเค ผมน่าจะพอนะ ผมคงไม่ชาร์จ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบชาร์จแบตไปเล่นไปนะ มันเล่นไม่ค่อยถนัดนะแอบไอเอลสูเองนี่มันไร้กาจจริงๆ จะลาดบูผมด้วย โอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้โห ตายเลยเหรอ โอ้โหโคตรแรง ตีไป ขายนะ ทำไมตัวผมบางจังวะ <laughs> ทุกคนคิดเป็นผมไหม ผมตายไวมากเลยเมื่อกี้นี้อะไรก็ไม่รู้ ผมตายเฉยเลย ผมต้องเล่นระวังหน่อยละ อุ๊ย ทอน มาดิ โดนนะ โอเค มีเพื่อนแทงแล้วสบาย ถ้าเพื่อนแทงเนี่ยผมเอา ผมเอาต่อ มาดิ มาดิ โห flicker ว่ะทุกคน ไม่คีเลยนะ โอเค น่าจะยังจบไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเหลือสองตัวการบ้านนะ เราไม่อยากฝืนตีป้อมใหญ่เขานะ ถ้าเกิดแบบฝืนตีแล้วเจ๊งนี่คือจบเลย โอเค อืม มาหลอดเองนี่มันลูกเล่นเยอะจริงๆ มาแอบปาดช่วยแล้วก็แบบแอบขโมยไปนะ <laughs> ผมปลดโล่เขาไปแล้วนะเมื่อกี้นี้จากจาก skill หนึ่งนะ เฮ้ยยังไงอะ ได้ป้อมนะ ได้ป้อมนะ โอเค อาจจะฆ่าเขาได้นะ ถ้าเกิด skill หนึ่งโดนนะ โป๊ะ เรียบร้อยทุกคน ยิง ยิง แตกครับผม ทอนมา ยังไงฟันเข้าไปล่วง มาเด มาเด มา เอาหรือเปล่า เอาแล้วก็มา มาเปิด ulti ไปเลยทุกคน ฟาด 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 วีเลือดเด้ง เลือดเด้งเป็นข้อ ไอ้ซูเปอร์แมนมัน มันเอาผมไปสองตัวทุกคน ผมจะกะจะเอา quad kill ซะหน่อย ไอ้หนุ่มคนนี้นี่มันร้ายกาจ โอเคสำหรับแนวทางการเล่นไปก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม